สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ป้าอ่าคุณส้มเรียบร้อยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคิวต่อไปเป็นน้อง อ่า น้องมกพงศกรเนาะ
คิวนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็จะไปใช่ใช่คิวต่อไป
เอาคิวต่อไป
อ่าคุณหมูไหมคะ คุณหมูโอเค
นี่ต่อไปคิวคิวต่อคิวคิวต่อจากคนนี้
คิวต่อไปก็จะเป็นของนก
อ่า ของพี่นกพงศกรนะหมอลำหมอลำหมอลำคณะดังนะ
คณะหมอลำเสียง
พ่อค้าไม่ได้ดีดนะครับ
ดังนะ
วิหก
พ่อค้าเป็น
ใช่เสียง
นก
action นะ
วิหก นกพงศกรเป็น
พงศกรนะนะครับ
action การแสดงนะครับทุกคน
เป็นหมอลำคณะใหญ่
คู่ขวัญกับแอนอรดีสมัยเก่านะนะครับ เขาดังมากๆเลยนิสัยดีด้วยน้องนกนะ
ดังมาก
เสมอต้นเสมอไปตอนนี้มากับน้องอาอายลูกสาวบุญธรรมนะคะ
อ๋อ
ทายาททายาทคนต่อไปเนาะน้องอาอาย
ดังมากนกพงศกร
แล้วก็มาลำคู่กับน้องยุกิไหทองคำเห็นไหมแล้วก็เล่นละครภาพยนตร์หลายเรื่องเลยนะนะครับ น้องนกเนาะ
ไม่รู้ว่าบ้านบ้านอยู่ไหนไม่รู้ที่นะ
บ้านอยู่อุดรนี่แหละ
อ๋อบ้านอยู่อุดรนะ
เป็นคนอุดรเนี่ยแหละ
นกพงศกร
คนอุดรหน้าตาดีเด้อค่ะสำหรับ
คนขอนแก่นก็น่าจะดี
ใช่ใช่ตำปลากับตำปูว่าสั่นปูปลาร้าเด้อนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าไปเด้อนะครับ
ของหมอลำของหมอลำ
หมอลำเสียงวิหกนกวงศกรค่ะ แต่อย่าพึ่งค่ะนะครับเดี๋ยวทำ
ป่านนี้เขายังอยู่ไหมล่ะไม่จะไปแล้วเหรอ
อยู่อยู่นั่งเสื้อแดงอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมเห็นแล้วบอก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้หมอไปบอกเขาหรือยัง
ไม่ยังครับ
ของยัง ตกใจอีกพ่อค้าจะทำแกล้งตกใจนะ อันนี้ของนกนะ เดี๋ยวพ่อค้าทำเดี๋ยวทำของคุณหมูก่อนเจ็ดสิบบาทนะคะ ของคุณหมูนะแม่หมูนะ โอ้ยสุดก็ได้ <laughs> พ่อค้าเหมือนซิ่งมอเตอร์ไซค์
สวัสดีครับทุกคน อ่า ดูกันเรื่อยๆนะ เอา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 
พ่อค้าเป็นนักแบดมินตัน
โดนจำกัดอยู่ โดนจำกัดอยู่ อันนี้ตำปักต้องเด้อทุกคน
ตำบักต้อง
ตำกระท้อน
เบเกอร์
จริง ๆ จะตำให้ฟรีนะ
ทางร้าน
มันไม่ มันไม่จ่ายแน่ๆ
อืม
น้องนก น้องนก มันบ่จ่ายเด้เอ้ยมัน มันบ่ยอมแน่ๆของซื้อของขายแน่ๆ จริง ๆ อยากเป็นมาลัยน้ำใจอ่ะ เป็นหมอหมอลำหมอลำ
ตำบักต้อง
ตำบักต้อง
น่ากินจังเลย ขอบคุณครับ
ใส่ยีปูนะ
ก้องศรัณย์ตำแซ่บอุดรครับ
หนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้ง ใครมาก็ต้องได้กิน
ใช่ตามฤดูกาลนะคะนี่ครับ
ใครมาต้องกินนะ
ต่อไปน้องนกวงศกรไหนล่ะเสื้อแดงอยู่ใช่ละนู่นบอกโอ้ยไก่เลยพ่อ
ไกลอยู่ครับกลางๆอ่ะกลางๆอ่ะ
เฝ้าแล่นเลยวันนี้เดี๋ยวกล้องจะไป
พ่อค้ารีบแล้วพ่อค้า
ยกขาด้วย เพราะว่าลูกค้าหน้าร้านด้วย
แม่หัวเลยแม่
ขอบคุณค่ะ แม่หมูนะเรียบร้อยนะ อ่ะ ต่อไปคณะหมอลำเสียงวิหกนกวงศกรนะคะ
นี่ต่อไปของพี่นกพงศกรนะ
นี่ ขอบคุณที่ให้เกียรติสั่งส้มตำมานะจริง
อ่า
ๆ ต้องสั่งเล้งแซบนะนี่ เจ้าของเล้งแซบมีส้มตำด้วย เขาสั่งเล้งมากินเนาะแต่ก็อยากกินปูปลาร้าอยากกินตำป่าที่นี่นะครับอ่า
เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟนะ
เสิร์ฟเนาะ
พี่ก้องจะเป็นคนไปเสิร์ฟเอง
ไม่ระบุรสชาติมา ก็เอารสชาติหมอลำเลยนะคะ
ขอให้ถ่ายได้เปล่า
ได้
ทีนี้
โอ้ยเขาอยู่กับสื่ออยู่แล้ว
อ๋อ
นกพี่นกวงศกร
ปึ๊บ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 ปูปลาร้าหมอลำกับมักเติมเหมือนกันค่ะ แห้งเป็นหมอลำนี่แห้งเติมนะคะ อันนี้ปูปลาร้าเด้ออาอายน้องนกเนาะ
คลิปนี้ยอดขอหนึ่งล้านสองล้านวิวนะ
ชื่อ
ได้เลย
อืม
ปั๊บย่างไปคือหนาบวชแท้หมอลำแต่ละ
อืม
ถ้าโดนแม่นมอก็ยังบอกแล้วขันบ่ลอกมาตำเองอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ
โอเคครับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะน่าจะตกใจกันนิดนึงนั่นแหละ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย